ไปไหนถ้าไปไม่ได้กินนะ ถ้าไปไม่ป้อนนะไม่ต้องหยิ่งไม่ต้องเชิดขนาดนั้น ทำไมต้องเชิดคอหักขนาดนั้น คือเชิดแต่ลูก คือเชิดคอหักแต่สิกินข้าวซื่อๆเชิดขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดท่านได้เป็นเน็ตไอดอลได้นี่ เป็นเน็ตไอดอลสิขนาดไหน ร้อนเห็นไหมลูก กินเลยเตี๋ย เอาเป้า เป่าเป่าใครนี่ใครนี่ในเนี้ยสวยจังนี่ใคร ใครคือสวยแท้ อ่ะแม่ยาลีล่านี่ก็หิว เจี๊ยบยาลีล่าเจี๊ยบ อ่ะอ้ำ อ้ำนะคะ อืม เจี๊ยบยาลีล่าเจี๊ยบนี่หิวเจี๊ยบกินเองว่าเป็นเนาะ กินเองว่าเป็นกระตองยี่ย่า